สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องแม่น้องเท็นพี่น้อง เฒ่าแม่กำลังย่างลัดท่งไปเล่นนำแม่ใหญ่เงิง ออกกำลังกายพี่น้องเอ้ย ลมแฮงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> กระเพาะขึ้นบ่ อยู่อยู่บ่แม่ใหญ่เงิงนี่นะ ลาวบ่อยากขี่รถจักรอีแม่ลาวว่า ลัดท่งเลยลาวว่า ดูพี่น้องลมนะ ชมวิวบรรยากาศท่งนา ตูบ ตูบนอนนะ บ่แม่นมาหาขุดกบขุดเขียดเด้อพี่น้องเอ้ย ย่างลัดท่งไปหาแม่ใหญ่เงิงได้ได กระเพาะอะบูขึ้น ก็จะ อ้าว เฒ่าแม่กับแม่น้องเท็นมาขุดกบบ่ บ่แม่นเด้อจ้า <laughs> ไกลเติบอยู่พี่น้องเอ้ย กระท่อมอีแม่อันนั้น เขาเจ้าไว้ให้มันงามแม่เอ้ย ตอเฟืองเนาะ ลมทางเจ้าสิตกคันนา โพดโพว่าลม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ลมเข้าไมค์เฮาก็ได้ โอ้ คายข้าวหมากไปนำ บ่ได้ถือข้าวหมากติแม่ ฮะ เออ ใส่ถุงมานำแน่พี่น้องเอ้ย เขียนข้าวหมากนะ ก็อยากให้ลูกสาวเพิ่นเข้ามาเบิ่งเด้เนาะ ลูกสาวอยู่เมืองนอกพุ้นนะ นาแม่ใหญ่เขียวป่งขึ้นแล้ว คือบ่เอางัวเข้าเนาะ ส่องหากบเด้อพี่น้อง ผักอีส้ม กำลังป่ง เดี๋ยวผักอีส้มนะ ใกล้สิฮอดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า หมาน้อยไผ หมาน้อยอาบูบ่ โอ้ย แม่พาเฮามาปีนคันนา ปีนสู้ลมพี่น้องเอ้ย แม่เงิน แท้จริงนั่น บ่รู้เนาะแม่ เฟืองมัน ต่อเฟืองมันออกอันลูกอะเนาะ เอ้ย แม่ใหญ่เขียว แม่ใหญ่อาร์ตี้ ลัดท่ง ผักเรากำลังงามเลยปู โอ้ย ไกลเติบพี่น้องเอ้ย ออกกำลังกายไกลเติบเฒ่าแม่เฮามื้อนี้ โอ้ อันนั้นกระตูบตูบเจ๊ดำ ท่งนาขุดกบซุมเฮานี่นะ ได้ยินแต่เสียงแม่ใหญ่เงิงเฮา ฮะ มันยังเห่ากะซ่างมันแล้ว มันบ่เมื่อยเห่า อีแม่ไขฮั้ว ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดแล้วจ้า หมากหยังก็อยู่ในนี่นะ ในพุ่มหมากนี่นะ หมากยมหรือหมากอิหยังอะนะ เออ เห็ดเล่เห็ดกล กระท่อมน้อยนี่มีคนอยู่อยู่ห่ะ เออ อยู่แต่แม่ใหญ่เงิงมาได้นี่ แม่ใหญ่เงิงอยู่กับหลานสาว หลานชาย เออ แม่ใหญ่เงิงนี่ก็เมื่อยว่าซั่นพี่น้องเอ้ย ได้ยินว่าหลานสาวกระเพาะขึ้นก็เลยลัดท่งนามาจอบว่าซั่น ยัง <laughs> อี กำลังขึ้นหัวกันไดพี่น้อง เออ คือบ่ขึ้นหัวกันไดใหญ่แม่ หัวกันไดโบราณพี่น้องเอ้ย เออ ไก่อาบูก็หลายเนาะ ข้างโรงเรียนเด้อ เฮือนแม่ใหญ่เงิงนะ เฮียน ม.ปลายพี่น้องเอ้ย จะขึ้นเทิงเฮือนเพิ่นก่อน บุกเฮือนเพิ่นก่อนบาดเนี่ย ต่อพี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง เออ มื้อนี้ก็มีหลานสาวเพิ่นมาเยี่ยม
เออ หลานสาวมาเยี่ยมเพิ่น
เออ มาเยี่ยม
บ่ได้มาหากันเถิงนะมันเถาะ ก็เลยมาเยี่ยม
เออ เพิ่นมาเยี่ยม มา
เอาไปให้บูแวะ วัดมันดูเสื้อนะ ใส่ได้อยู่ เสื้องาม
โอ้ เสื้อแพรน่ะเนาะเว้ย
เอ้า
คักแล้วนี่
นุ่งมาดูหาบู ได้เสื้ออันกันลมมาให้เพิ่นตัวหนึ่ง ของยามหนาวแล้วเด้ พอดีแล้วบูมันหนาวเฮ้ย จกกระเป๋าเบิ่งดูหา
เฮาบ่ไปได้ เฮากินหยังก็บ่ได้ แต่พอซื้อแล้วไป
เอา คือว่าสิไปนอนพุ้น
ให้ไปอยู่
เด็กๆ
ได้ไปบ่ได้ไปเด้อ
เด็กๆ สบายดีป้าลุง
สบายดีไหมลูก
สบายดีป้าลุง
เอ้ย เอาอีกก็ไปตะแพงแท้น่ะลูก
เออ
ป้าด ใส่แมสคักแน่หลานสาวเฮา ย่านขี้ฝุ่นเข้าปาก
เออ
ป้าซื้อแมสเมื่อวานนี่
เออ มันลม
ฝุ่นมันหลายพี่น้องเอ้ย ก็ใส่นั่นแหละ
โอ๊ย เฮากินเฮาเห็นหัวใจเฮาเห็นสั่น เฮาไปกิน
โรคกระเพาะพี่น้องเอ้ย ยังเงินกระเพาะขึ้น
เฮามันบ่ถือ
ลอยแข้งลอยขา
เออ เม็ดสีฟ้านั่นแหละ เฮาอะถือ เขาจนกระเพาะเฮาก็บ่ขึ้นเลยไป จนมันเบิด
คำว่านี่นะ ลูกเขยเพิ่นไปกันขอหากไม้มาต้มกระเพาะอีแม่ขึ้นว่าซั่น
ปาดโธ่ พอนึ่งข้าวแลงนี่เฮ้ย มากินต้มหอยแน่
มันก็มาเฮ็ด มันก็มาเฮ็ดหึ่งๆ อยู่
กระเพาะขึ้น
เออ เออ
โหดนะ
เฮ็ดได้ได้ก็บ่ลง เออ มาเมื่อย
ว่าเรื่องกระเพาะพี่น้องเอ้ย
มากินลง 2 เม็ด ก็บ่ลง ไข้ขึ้น ไข้ขึ้น
แล้วสาว
มันทั้งฮอดหงอนฮอดหลัง
แล้วสาวมาจอบหลาน บ่มีไผอยู่แล้ว น้องซุยก็บ่อยู่ ไปงาน พี่อ้ายก็บ่อยู่ ไปประชุม ศิลวัฒน์บ่ พี่อ้ายเนาะ
ศิลวัฒน์ประชุม
เอาอัน
ไปประชุม
น้องซีโน่ เออ
หนูดาว หนูมดเฮาแล้วลูก
แก้เมื่อย
หันหน้ามาหาแม่เฒ่าดู ยังนะ
เฮาก็สิได้กินตัวนั้น
ยังบ่ทันระเบิดติ น่ะ ว่าละเก่ามันสิปีมันสิแม่เฒ่าแล้วเนาะ โอ้ย คือบ่ได้รถหลายคันท่านน่ะ แบ่งให้แม่เฒ่าเลยเด้อ เอา คือบ่ได้ไปโรงเรียนน่ะบุ
บ่ได้ไป บ่มีไผไปส่ง
เอ้า
ไปแล้วนางนิ่งไปแล้ว
บ่ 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 ยังน้อย
น้อยก็แม่นกับนายครูกับขาดๆ ได้เกินนะ นายครูอนุบาลนะ เข้ากันนะ
กินข้าวกับหยังสาวบูเจ้าน่ะ
โอ้ย
กระเพาะขึ้น กินข้าวกับหยัง
อีชุดไปแป้งปิ้งปลาแห้งมากินแต่นี่มันคือบ่ม่วนในท้องในไส้ ปลาตายเพิ่นก็เฮ็ดแห้งเมี่ยนเพิ่นไปซื้อปลา
บ่มีแฮงแล้ว
บ่ แล้วมาแห้งเมื่อยแห้งหยัง เฮาไปต้มเขียดได้เลยน่ะ
เออ
ต้มเขียดก็สิกินกับเขียดนะ ก็บ่ได้กินแจ่วกินหยังดอกมัน
ต้มเขียดพี่น้องเอ้ย ถ้ากินต้มเขียดเด้อ นี่นะ กำลังคนอยู่ตรวจๆ เขียดเราก็ได้ ไผไปเยี่ยงเขียดนะ
โอ้ย บักกลับไปเยี่ยงคืนว่านนี่ เวลาสิ บักรัดโซ่ เออ บักกะนี่นะเจ็บไปแล้ว ฉันเฮาเจ็บแล้วมันก็บ่ได้เจ็บในไสในพุงนี้ มันมาเจ็บอยู่หน้าท้องพี้ บายก็บ่ได้
แล้วสาวกำลังคุยเรื่องกระเพาะขึ้น กินพิษแล้วก็ขึ้นกระเพาะ
แม่ เจ้าน่ะสิไปบ่
โอ้ย เพิ่นให้ไปนอนพุ่นเด้อ โอ้ย ยังบ่ทันได้ว่าเลย
เฮาน่ะ คันได้ไปก็ไปแต่พ่อตุ้ย เฮาว่าเฮาก็กินหยังก็บ่ได้ เฮาก็ลำเดียว
กินอีหยัง
เสื้อก็พอดีใส่ พอดีเลย กันลมกันหนาว
ไปนอนละสิ
ป๊าดโธ่ พี่น้องเอ้ย มันมาถือกัน บ่มีหมู่เล่น น้องมิ้นน่ะอยู่โนนสูงน่ะ
มื้อนั้น แม่มาเยี่ยมมาแล้ว กับป้า
แม่เพิ่นมาเยี่ยมเพิ่นได้โลด
มันให้อยู่ดีแบบนี้ เพิ่นสิเมือ มันก็สิเมือนำ บัดนี้ เพิ่นไปซื้อรถให้มันนะ ซื้อรถมาให้มันแล้วมันก็ว่าเมือซะ ได้รถเนี่ย
เออ
เออ มันอยากได้เครื่องดินี่แหละ มันแต่ข้างอีอีอาอาเอเพิ่น เอาหมอนมาให้แม่เฒ่าปูนอนโลดเฮ้ย เหยียดเอ็นโลดนะ
นอนโลด ตีลังกานอนโลด ลาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงเบิดสุผู้สุคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี